เขมรเคลมลาบูบูบอกมาจากกัมพูชา ล่าสุดพี่เขาเอาอีกแล้ว รอบนี้จะเคลมลาบูบู art toy สุดน่ารักจากฮ่องกง โดยเคลมว่าลาบูบูมีที่มาจากหน้ากาลปีศาจ ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูตามซุ้มประตูวัดในกัมพูชาดิ มีแกะสลักไว้เยอะแยะเลย โดยเริ่มเรื่องคือ มีชาวกัมพูชามากมายแห่กันไปแชร์โพสต์ในเพจ Facebook ASEAN Skyline ใจความว่าเจ้าตัวลาบูบูเนี้ยลอกเลียนแบบมาจากหน้ากาลปีศาจ เอาต้นแบบมาจากเขมรนะรู้เปล่า ส่วนเจ้าหน้าการปีศาจหรืออีกชื่อเรียกว่าสิงหมุขที่เขากล่าว ในความเชื่อของชาวกัมพูชา มันคือปีศาจที่กลืนกินส่วนลำตัวของตัวเองเข้าไป จนเหลือแค่หัวแล้วหัวก็มีลักษณะกลม มีเขี้ยวใหญ่และอ้าปากกว้าง ซึ่งไอ้ตัวที่ว่าเนี้ยเขาแกะสลักไว้เหนือทางเข้าวัดในฐานะผู้พิทักษ์ แต่คนที่สร้างลาบูบูดันมาเห็น เลยเอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง แต่ผู้สร้างลาบูบู คุณคาซิง ลุงศิลปินชาวฮ่องกง พูดเองเลยว่า เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายยุโรป และนำมาผสมผสานกับเรื่องราวของเอจนกลายเป็นลาบูบูสุดน่ารักต่างหากละ ไม่ได้ไปเอามาจากกำแพงวัดบ้านใครจ้า โดยเจ้าลาบูบูนี้ เป็นตัวละครหนึ่งจากอาณาจักรป๊อป mart และมีผองเพื่อนในจักรวาล monster เดียวกันอีกหลายตัว แต่ก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ในมุมมองของแฟนคลับลาบูบู ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เชื่ออยู่แล้ว ว่าลาบูบูจะมีเจตนาลอกเลียนมาจากเขมรเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายนี้หากคลิปนี้สนุกถูกใจ ช่วยกดติดตามช่อง JD Channel ไว้หน่อยนะครับ